ครับผมสวัสดีครับ ยันต์ชาแนลครับ ครับผมยันต์ชาแนล วันนี้ หิวข้าวครับ
Okay.
วันเดียวนี้ก็เวลาประมาณเที่ยงคืนนะครับ เที่ยงคืนครับ หิวข้าวครับ เลย มาโซะข้าวกินนะครับ
ก่อนจะรับชมคลิปกดถูกใจ กดติดตาม กดกระดิ่ง ให้ยันต์ชาแนลด้วยนะครับ
เหมาะเด็ดขาดเลย
เยี่ยม
เหมาะเด็ดขาดเลย
เยี่ยม
เหมาะเด็ดขาดเลย
เยี่ยม ถ้าบ่กินก็นอนบ่หลับนะครับ สงสัยจะได้ซ่าจิ้นครับ เดี๋ยวขอเวลาซอยจิ้นกันนะครับ หิวก็ต้องกินนะครับ ไม่กินก็นอนไม่หลับ จัดไปครับ ส้าเดิ๊กครับส้าเดิ๊ก ส้าเดิ๊กขาโหดครับ เที่ยงคืนนี่ถ้าอยากเข้ามันต้องแบบป้นครับส้าเดิ๊กอย่างเดียว นี่ครับจีน เอ้ยน้ำลายแตกครับ เครื่องใน คะน้า เลือด ตับครับ ตับ จามของกันนอ มาเด้อครับท่านผู้ชมครับส้าเดิ๊กด้วยกันครับ ส้าเดิ๊กส้าเดิ๊กส้าเดิ๊ก นี่ครับ ส้าเดิ๊กส้าเดิ๊ก มีเพี้ย ขี้เพี้ยขี้เพี้ย ขี้จัดงามเอาขี้ไปใส่อ่ะ นี่กับผักป้อมต้นหอมผักไผ่หอมดวน จัดไป นะครับ อืมผักแพ้วผักแพ้วกับหอมครับ ใส่ลงไป นะครับ ต่อไปก็ ตะไคร้ ตะไคร้ซอยนะครับ ดับคาวเพิ่มความหอม นะครับตะไคร้ เลือดใส่เลือดน้อยนะครับ จัดไป พริกลาบครับพริกลาบ พริกลาบหนึ่งถุงครับ ใส่ลงไปเลย ผงชูรส เกลือ รสดี นี่ครับส้าเดิ๊กส้าเดิ๊กครับ บอกหมอกมันหักกำลบเดี๋ยวจะว่ามากินก็นอนมารับนะ เออแล้วก็ อืมน้ำลายแตกครับท่านผู้ชมครับ กินแค่ก็รับมะนะครับ ถ้ามากินมันต้องขวดเข็ดขวดเข็ดกันนั่นแหละเนาะเอาหักกำเนาะ แล้ว อืม ตับเด้อทางไหนเด้อ หลุดหลุดหลุดกันอยู่นั่นเด้อแล้ว อืม อืม อ่าสุดยอดมาครับ ปัดเลยครับปัดเลย นี่ ลูกทุ่งลูกทุ่งครับ ต้องไปพิถีพิถันมันนักละหิวเข้าแล้วครับ ส้าเดิ๊กครับ มาเด้อครับท่านผู้ชมครับ ส้าเดิ๊กส้าเดิ๊ก นี่ครับ จัดไปมับเข้าให้ อืม มักเด็ดขาดครับ อร่อย เลือดเลือด อืม เหมาะสมใจยากครับ อีกา ตับครับ ตับ มาเด้อครับท่านผู้ชมครับ ส้าเดิ๊กครับ ล่ะเห็นแต่ทินว่าวแล้ว อืม อืมยั่วๆครับตับครับตับยั่วๆครับ อือหือ หนุ่มลิ้น จัดไป มับเข้าให้ ใส่ขี้เพี้ย ตับกับคะน้าครับ ตับกับคะน้า สุดยอด อืม ตับครับตับ ส้าเดิ๊กกินกับข้าวนึ่ง เหมาะเด็ดขาดครับ อืม อืม ติดใหญ่ๆเลยครับ อืม อีการับมา มากินมาได้นอนมารับครับ ดึกดื่นจะได้ก็ต้องลุกมากิน เที่ยงคืนมาได้ครับ ผักแพ้ว มาเด้อครับ ส้าเดิ๊กส้าเดิ๊กครับ อืมกันละ อ๋อเตอะพอเตอะครับท่านผู้ชม อืม หวานนุ่ม สุดยอด อืม คะน้า เนื้อควายครับ พริกลาบถุงเดียวครับแต่เผ็ดขนาดนั้น สุดยอด ยี่จ่าซาใจอะ มับเข้าให้ คะน้าใส่เพียครับ อื้อหือ หนุ่มลิ้นเลยครับ เผ็ดกับบะล้ำนะครับมันเผ็ด สุดยอด อ่า ตับก็ไปพาขี้ริ้ว สุดยอด บอกได้คำเดียวว่าสุดยอด มาเด้อครับ คะน้า คะน้า เออแล้วใจละ รับเหมาะแล้วครับวันนี้ อ่าเผ็ดครับ อ่า สุดยอด เผ็ด ครับผมเรียบร้อยครับกับเมนูส้าเดิ๊กในวันนี้นะครับมากินกับนอนมารับครับ กินแฮกะเหมาะเด็ดขาดครับสุดยอดครับสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวป้ากันคลิปต่อไปครับขอบคุณครับ สุดยอดส้าเดิ๊ก
คลิปจบแล้วกดถูกใจกดติดตามกดกระดิ่งให้ยันต์ชาแนลด้วยนะครับ